สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ ไป
ก็สวัสดีครับพวกเรา PERSES
PERSES
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าขอบคุณทาง โทตี้ Award ด้วยนะครับ ที่เชิญพวกเรามาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ได้ร่วมโชว์บนเวทีด้วยครับ ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ที่เราจะได้มาโชว์เพลงใหม่ Catch the Night ซิงเกิลที่ สาม ของเราให้ทุกคนได้ดูกันครับ
อ่ะเรียกก็ได้ว่างานนี้ก็เป็นเหมือนงานแรกสำหรับเพลงนี้เลยหรือเปล่าใช่ไหมเวทีใหญ่
ใช่ครับก็
จริงจริงๆอ๋อเอาปาก
อะไร
จริงๆ เรามี perform ก่อนหน้านี้รอบนึงแล้วครับ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ขึ้นเวทีจริง ๆ แล้วก็ได้ perform ให้คนคนเยอะมากๆ แล้วก็รวมไปถึงศิลปินที่เราชื่นชอบไอดอลตอนเด็กๆด้วยครับผม
เอาพูดถึง perform ก่อนนะเห็นว่าวันก่อนคุณก็ไป perform ในงานสิบปีโบ
ใช่
มี
ครับ
ครับ
แฟนๆแบบว่าไปรอกันตั้งแต่เช้าเลยอย่างเงี้ยรู้สึก
อ๋อใช่ใช่
โอ้ย
ปลื้มใจไหม
ก็จริงๆโอ้โหเห็นทุกคนไปรอกันตั้งแต่พวกเรา sound check อะครับก็คือจริงๆวันนั้นอากาศมันค่อนข้างจะร้อนนิดนึงครับแล้วก็
มากๆเลย
จริงๆใช่ครับเป็นห่วงทุกคนมากเลยเพราะว่าอยู่กลางแจ้งกันนานอย่าลืมใส่แมส พี เอ็ม สองจุดห้านะครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะก็แต่ก็ขอบคุณทุกคนครับที่แบบมาคอยให้กำลังใจพวกเราตลอดครับผม
ครับ
อ่ะแล้วคนอื่นๆเป็นยังไงบ้าง
ก็บรรยากาศวันนั้นใช่ไหมครับ รู้สึกสนุกมากๆเพราะว่าแฟนๆนั่งใกล้เรามากๆครับแบบมาก ๆเลยแบบ
ใกล้แบบเอื้อมมือถือเลยนะ
แล้วใช่แบบแตะตัวกันได้พวกผมก็คือเกือบจะแบบว่าเตะแล้วเพราะว่าใกล้มากเพราะว่าถ้าเตะเพราะเราก็เยอะมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
แล้วเราถอยหลังด้วย
ถอยหลังปุ๊บก็จะชนแล้วก็จะเอ็นก็จะชนอะไรเงี้ยครับเรามันจะอยู่แบบระยะแบบกล้าๆกลัวๆอะไรครับแต่ว่าแฟนคลับก็
ใช่ครับ
สนุกมากแฟนคลับแบบอ้าวอ้ายตลอดเลยแบบโอ้
ใช่ครับ
เชียร์ตลอดเวลา
ไม่รู้ว่ากลัวหรือว่าสนุกอะไรครับ
ในเพลงก็มีแบบกระดงกระโดดอย่างเงี้ยก็
โอ้โห
ใช่
แบบว่า
กระโดด
ใช่ครับ
ถึงแฟนๆเลย
จะชก ใช่ครับ
ใช่ครับก็วันนั้นก็คือเป็นโชว์ที่แบบให้ทุกคนได้แบบรับกันไปเต็มๆเลยครับแบบ energy ของพวกเราแบบตูมเลยครับ
โหครับผม
เรียกได้ว่าคุณก็โชว์เพลงทั้งสามเพลงอย่างเต็มที่เลย
ครับ
แบบ energy ไม่ drop เลยแอบไปเห็นมา
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างแบบมีแฟนๆร้องเพลงเราได้ไหมขนาดเพลงเพลงใหม่เราก็ยังแบบแฟนๆก็ยังร้องได้
ผมคิดว่าเก่งมากๆเลยครับเพราะว่าเหมือนแฟนๆเหมือนน่าจะฟังเพลงบ่อยมากแล้วก็ทำให้จำเนื้อเพลงได้แล้วก็มีเห็นบางคนเต้นตามได้ด้วยผมก็คิดว่าแบบสุดยอดเลยครับพี่เซน
เออใช่แฟนๆเต้นตามได้ด้วยเป็นยัง
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ครับ
ไงบ้างแต่ที่แบบพวกคุณก็เต้นสะบัดเลยนะ
ใช่ครับ
ตามเพลงก็ยังเต้นตามได้อยู่
ใช่ครับ ก็จริงๆเพลงเนี้ยพวกเรามีท่าเต้นที่เป็นแบบเวอร์ชันที่เป็นแบบเวอร์ชันง่ายขึ้นก็คือจะเหลือแค่ครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับให้ทุกคนสามารถแบบ
ใช่ครับ
เต้นตามได้ง่ายขึ้นครับผม
อ่าพูดถึงใน เอ็ม วี หน่อยใน เอ็ม วี ก็แบบอื้อหือมีความแบบมีเป็นเกมเมอร์มีแบบว่าแต่ละคนก็มี เหมือนสีเหมือนอะไรของแต่ละคนใช่ไหม
อ่า
อ่าไหนบอกหน่อยสิแต่ละคนเป็นยังไงของเน่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
คือก็เหมือนใน เอ็ม วี นะครับเหมือนเราจะหลุดเข้าไปในเกมแล้วแบบแต่ละคนก็จะมี mission ที่ตัวเองต้องทำซึ่งพอทำ mission เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับแบบอัญมณีของแบบประจำตัวของแต่ละแต่ละคนขึ้นมาครับอย่างของผมก็จะเป็นอัญมณีสีน้ำเงินครับเป็นอัญมอัญมณีของ passion ครับผม
ของผมก็จะเป็นสีเขียวครับ เป็น Unity ครับ ความสามัคคีครับ
อืมของผมก็จะเป็นสีม่วงครับ Brave ความกล้าครับผม
นะครับของผมก็เป็น Love ครับสีแดงเป็นความรักครับ
ของผมเป็น Friendship ครับสีเหลืองครับ
มาถามหน่อยพวกคุณก็ทำงานด้วยกันมาอย่างเงี้ยความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างมีแบบมีช่วยเล่าหน่อยสิแต่ละคนเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่แบบอยากจะเผาเพื่อนบ้างไหม
ถ้าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีของพวกผมมามากแล้ว เราก็คงรักกันมากเลยครับ
รักกันจริง
<laughs> รักกันจริงๆ
อุ้ยทำไม
อืม
เพราะเรา
คุณจัดฟันอย่างนั้นน่ะ
เราอยู่ด้วยกันมานานแรมปีครับ จริงๆจริงๆรักกันถึงว่า
รักกันครับรัก
แบบว่ากวนกันทุกวันแต่ว่ารักมากๆครับผมอยากให้ทุกคนแบบมีสีสันในชีวิต
ถามน้องเล็กดีกว่าว่าแบบพี่ๆดูแลคุณดีหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
ไหนบอกสิ
ก็ดูแลดีครับผมแต่ว่าอุ๊ย
หืมอะไรเหรอ
แก
อีกแล้ว
เมื่อกี้กระซิบอะไรอ่ะ
เอาไม่ดีกว่าซิปอะไร
อ๋อเนี่ยครับพี่ๆก็ดูแลดีครับคอยแบบว่าเออช่วยเหลือเราตลอดเวลาเวลาเราเกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ จริงครับ
ตามพี่คุณอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ใช่ครับก็ทุกคนพี่ๆทุกคนแบบก็ดูแลผมตลอดครับบางทีผมก็อาจจะมีแบบขี้หลงขี้ลืมหรือว่าอาจจะแบบงงงเงอะเงอะบ้างก็ทุกคนก็เออช่วยตามดูแลผมขอบคุณทุกคนมาก
อืม ใช่พวกพี่ก็คอยดูแลปักกี้ตลอดแหละเป็นห่วงรักแหละแล้วน้องปาล์มครับเป็นไงครับความสัมพันธ์ของพวกเรา
ก็ดีครับทุกคนสนิทกันดีครับแล้วก็เหมือนผม
โทษนะโทษนะปาล์ม
ทำไมแปลกๆอ่ะ
พี่รุ้นมันอยู่ที่ปาล์มนี่แหละ
มีพิรุธเหรอเอาเหรอ ก็เหมือน
เขาไม่ได้ถามว่าทะเลาะกันหรือเปล่า
อ๋อ เหมือนผมคิดว่าทุกคนแบบเปิดใจให้กันเรื่อยๆครับเหมือนแบบทุกคนไม่ค่อยมีกำแพงให้กันผมเลยคิดว่าแบบทำให้เราสนิทกันไวขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นนะครับ
แต่จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พี่ดูแลน้องนะครับ น้องก็ดูแลพวกพี่เหมือนกัน
เฮ้ยน้องดูแลอะไรคุณบ้าง
เอ่ออย่างเช่นใน part ของการทำงานในเรื่องการเต้นอะไรเงี้ยครับด้วยความที่สองคนนี้มีเป็น main dance ทั้งคู่ครับแล้วเขามีความถนัดด้านการเต้นแล้วก็ทำโชว์ perform ครับผมเวลาเราเก็บลายกันหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นครูปักกี้ครูปาล์มครับผม
พี่พี่จ๋าแบบช่วยถือได้ไหม
อ๋อขอโทษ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 
โทษ
อ่าค่ะ
เป็นครูปักกี้ครูปาล์มครับผมที่คอยดูเรื่องเต้นให้เราครับ
ครับ
ตอนนี้อะค่ะไม่ไม่พูดเลยนี่คืออะไรเราเรา
อ๋อ
มีอะไรในใจไหมเนี่ย
รอเก็บรอเก็บ
ไม่จริงๆเราแบบว่าเราแบบว่าทำงานกันมาแล้วก็แบบค่อนข้างจะรู้ใจกันครับว่าแบบมีตรงไหนที่ผิดพลาดเราก็สามารถแบบตักเตือนกันได้อย่างแบบสบายใจเพื่อแบบเราพัฒนาด้วยกันไปเรื่อยๆครับผม
อ่ะงั้นถามหน่อยถ้าคุณยกให้ใครเป็นที่สุดในวงงั้นขอถามหน่อยคุณคิดว่าใครคือตัวป่วนที่สุดในวงของคุณเลย
ยากจังเลยอ่ะอื
อยากจังเลย
ม
อืมมันก็ยากนะ
ไม่เหมือนอยากพูดเลยต้องแบบแสดงคุณต้องมี
เออผมผมนึกผมนึกอยู่ผมนึกผมนึกมันแบบ
คุณน่าจะมีแบบในใจเหรอ
มันเป็นข้อที่มันต้องใช้เวลานึกนิดนึงครับผม
พี่เนแหมลีลาโธ่
อ่ะคุณคิดว่าใครคือตัวป่วนที่สุด เฮ้ยคุณหมอจริงๆคุณเป็นคุณเป็นคนป่วน
อย่างอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่อยากให้ทุกคนเบื่อผมอยากให้ทุกคนมีสีสันในการแบบใช้ชีวิตในแต่ละวันแบบว้าวมันต้องเจออะไรที่มันแบบคาดไม่ถึงอ่ะผมก็เลยใส่เข้าไปให้ครับ
เอาคุณป่วนเพื่อนๆยังไงบ้างทุกทุกวันสิ่งที่เราต้องทำทุกวันคือ
สิ่งที่ทำ
เรื่องนี้อยากจะให้ปาเป็นคนตอบครับ
อ๋อ
เออยังไงยังไง
<laughs> ก็ เขาเขาจะเป็นคนชอบหยอกผมครับแต่การหยอกของเขาเขาจะมีแบบพลัง <laughs> เขาจะมีพลังเยอะครับ
พี เอ็ม สองจุดห้าเยอะ
เราอยู่ในตึกนะตอนนี้
ในการหยอกครับ
เอาเหรอครับ
ครับก็เขาจะมีพลังเยอะในการหยอกครับมันก็เลยแบบบางทีก็โอ้ยบ้างครับแต่ก็ ก็เริ่มเข้าใจแล้วครับว่ามันเป็นการหยอกของเขาครับแต่มันเป็นสไตล์ของเขาอีกทีหนึ่งครับใช่
สไตล์ของเขาอีกทีหนึ่งสไตล์ไหน
สไตล์แบบ หยอกแบบหมั่นเคี้ยวอ่ะแบบเข้าใจว่า
อื
หมาย
ม
รุนแรงรุนแรงใช่
ความว่าเขาชอบมา หยิกมาหยุ่มคุณเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ทำไมคุณเน้นทำลายร่างกายเพื่อนเหรอ
รักเราเน้น skinship ครับใช
แบ่บในการหยุ่มเพื่อน
ใช่ด้วยกันแบบ
จริงๆเขาเป็นคนที่ติด skinship ครับผมแต่ว่าเขาแค่กะแรงตัวเองไม่ค่อยเก่งอืม
อ๋อ
จริงครับ
งั้นถามหน่อยสิในห้าคนเนี่ยใครเจ้าน้ำตาที่สุด
อุ้ยยากจังเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้คุณพี่ไปสืบอะไรมาหรือเปล่าครับ
ไม่ใครเจ้าน้ำตาที่สุดคุณต้องโหวตได้อ่ะให้น้องเล็กสักกี่แบบสีใครเจ้าน้ำตาสุด
จริงๆเราสองคนอะ
เออน่าจะผมกับพี่กิตอะครับ
มันมัน คะแนนเท่ากันผมว่ามันจะสลับกันครับ
ทำไมอ่ะคุณเป็นแบบคุณเป็นคนอ่อนไหวง่ายกันเหรอสองคน
ใช่ครับเป็นแบบคนที่
ใช่ครับ
จริง
ค่อนข้างเซน <laughs> ร้อนเลยคนร้อนเลย
จะมาแล้ว จะมาแล้วเหรอ
เป็นคนที่ค่อนข้าง sensitive ครับใช่แบบสมมติเราดูหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วมันแบบว่า มันจะสะกิดนิดนึงละเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับครอบครัวเด็กหรือว่าคนชรามาแล้วน้ำตาไหลน้ำตาผมไหลละ
เด็กแล้วคนจะ
เรื่องจริง
คุณดูอะไรที่มันมีเด็กแล้วคนจะ
หรือว่า มันเป็นหนังดราม่าครับใช่อย่างเช่นหรือว่าแบบ
อ๋อ
เราเห็นน้องหมาเนี่ยไม่ได้กินข้าว เริ่มแล้วทำไมเจ้าของเขาไม่ให้กินข้าว
เออ
เออผมก็เศร้านิดนึงอะเออ
มันอินไงมันอินนะมันอินมันอิน
เอออิน
คุณดูเพื่อนร่วมวงคุณดูคุณคือแบบ
เนี่ยเขาเป็นสีสันของวงนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วแล้วปักกีฬารู้สึกที่เห็นเรื่องอะไรสุด
ของผมจริงๆก็ผมไม่รู้ว่าผม sensitive เรื่องอะไรแต่ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนบ่อน้ำตาตื้นนะครับแบบว่าคือถ้าสมมติผมเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมแบบเหมือนน้ำมันล้นแล้วครับผมแบบปิดมันปิดไม่ทันนะครับแล้วมันก็ออกมาคือผมไม่ได้อยากร้องไห้บางทีแต่ว่าน้ำมันล้นมันก็เลยแบบ
น้ำมันล้น มันก็เลยไหลออกมาโอเค
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
โอ้ นี่ก็เรียกว่าแบบว่าพวกคุณก็เป็นแบบว่ามีความรักความผูกพันกันมาก
สุดๆครับ
ครับผม
อ่ะนั้นขอถามหน่อยคุณคิดว่าใครในวงเนี่ยฮอตที่สุด
ฮอตที่สุด
ฮอตที่สุด
ฮอตที่สุดเหรอครับ
ฮอต นับได้ไหมรับนับเลยครับ หนึ่ง
เออชี้
สอง
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
อ้าวชี้ตัวเอง
อ้าวแล้วมีคนเดียวชี้ตัวเองด้วย
เอ้ยอ่ะ
ว้าว
เราไม่เอาคนที่ชี้คนอื่นเราถามเลยทำไมคุณคิดว่าตัวเองฮอตที่สุด
ผมอยากรู้เหมือนกัน
เพราะ
ไหนป้าตองถามนิดหน่อยพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
ผมอยากฟังมาก
<laughs> เพราะผมคิดว่าทุกคนต้องมั่นใจในตัวเองครับ
อ่า
ว่าเราแบบว่าเราเท่ว่าเราหล่อเราต้องมั่นใจในตัวเองครับใช่ครับ
จริงมันอันนี้เป็นเรื่องที่แบบควรทุกคนควรจะคิดแบบนี้เพราะว่าเราจะได้ใช้ความสุขในการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ครับ
ให้คนอื่นเขาพูดด้วยก็ได้
ใช่ <laughs> ก็มั่นใจไว้ก่อนไงมั่นใจ
อ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
คำคาย
ตอนแรกพี่นึกว่าคุณจะชี้ตัวเองนะ
no ผมไม่ได้เป็นคนมีความมั่นใจขนาดนั้น
อ้าวคุณบอกว่าคุณมีความมั่นใจ
มั่นใจในเรื่องที่ถูกต้องฮะผมว่า
เอาแต่อันนี้ก็มั่นใจในตัวเองก็ถูกต้อง
ก็ถูกต้องแต่ว่าผมเป็นคนแบบ
อันนี้คุณกำลังจะบอกปาว่าปามั่นใจในเรื่องไม่ถูกต้องเหรอ
ไม่ ผมอาจจะเป็นคนที่ความมั่นใจน้อยกว่าปาล์มเพราะว่าเราเป็นคนแบบ น้อยเนื้อต่ำใจง่ายไงครับ
เนี่ยเห็นไหมคุณหยุ่มเพื่อนอย่างเหรอเนี่ย
ไม่เราไม่ได้หยุ่มเลยรักนะปาล์ม
โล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 
รักจริง
อาถามพอทีเนี้ยซิงสามแล้วเราก็กระแสดีอย่างเงี้ยเราซิงสี่จะมาเมื่อไหร่
ก็ มันไม่ไม่ใช่พี่พูดดีกว่า
เออเจนก็อาเจ เจเจ
<laughs> เปลี่ยนคนพูดดีกว่า อ่ะ
จริงๆ เราต้องรอให้ทุกให้ทุกคนแบบว่ารอติดตามดูครับว่า
อืม
เราจะทำกันออกมาเมื่อไหร่หรือว่าแบบอะไรยังไงก็ต้อง coming soon ครับผม
อาจจะเร็วๆนี้ก็ได้ครับ
หรือว่าไม่เร็วหรือว่าเอ้ยหรือว่าเออ
อะไรละ เอ้ย
coming soon ครับผม
เออเอ้ยช็อตช็
เออ
ช็อตช็อต
อตช็อตช็อต
เพราะว่ากลัวอ่ะแต่ว่าแบบกระแสก็ดีอย่างนี้จะมีแบบว่ามีคอนเสิร์ตหรือว่ามี fan meet อะไรอย่างเงี้ยแฟนๆได้มาแบบ ม่วนจอยกับพวกคุณหรือเปล่า
จริงๆก็มีเราก็มีคุยกับทางค่ายเหมือนกันครับผมว่าอยากจะมีกิจกรรมให้แฟนคลับบ้างได้เขาอุตส่าห์สนับสนุนเราขนาดนี้ก็อยากจะตอบแทนความสนับสนุนนั้นบ้างก็เดี๋ยวรอติดตามที่ PERSES underscore official ครับ
จะมีแบบ fansign อะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่รู้
ก็ต้องรอดูครับ
อยากให้มีไหม
อยากให้มีไหมครับเออเอา
เออน้องน้องอ้อน
เออ
อ่ะงั้นคุณต้องอ้อนละอ้อนพี่ๆ
อยากให้มีไหมครับทุกคน
ออนสิออนสิออนสิ
แฟนๆคลับหน่อยสิไหนไหนน้องเล็กอ้อนให้เราดูหน่อยสิ
ครับก็เอ่อถ้าใครนะครับผมอยากให้พวกเราอยากเจอพวกเราแบบใกล้ชิดหรือว่าอยากมีงาน fansign หรือว่างานอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากนะครับเพลง Catch the Night นะครับผมเพลงซิงเกิลที่สามของเราที่เพิ่งปล่อยไปนะครับผมก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเพลงที่แบบว่าเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าจับนานระวังลวกมือนะครับผม
นะ
ก็นั่นแหละครับผมฝากสนับสนุนเพลงนี้ด้วยนะครับผมซึ่งซิงเกิลต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามอีกแป๊บหนึ่งครับผม
แป๊บหนึ่งอีกแล้ว
อ่ะงั้นคำถามสุดท้ายถ้าสมมติว่าล้านวิวอ่ะพวกคุณจะทำอะไรสำหรับซิงสาม
โอ้โห
จริงๆอย่างคราวที่แล้วล้านวิวเราก็มีกิจกรรมออกมาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่แล้วครั้งนี้ก็
ใช่
ไม่พลาดแน่นอนครับผม
ถึงก่อนเดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์คุณ
ใช่ครับผม
ครับ
โอเคได้ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ